สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิว moderoid shin getter dragon ในวันนี้นะครับเราก็กลับมากับอีกหนึ่งลายหลักของช่องของเรากันเลยนะครับ อย่างลายของ getter robo นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นลายที่ผมเนี่ยหยิบออกมารีวิวจนครบเลยนะครับผมก็คงจะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลายหลักของช่องผมก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับในส่วนของตัว Shin Getter Robo Dragon ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวของ moderoid Shin Getter ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เขาได้ออกมาทั้งหมดจาก product ทั้งหมดของงาน Mega Smile Impact นะครับผมที่เราได้รับชมมาในส่วนของปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีตัวของเจ้า Dragon อยู่ด้วยซึ่งออกมาครบแล้วนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าในอนาคตทางกุสมายแกจะหยิบตัวใหม่ๆนะครับหรือ Getter ตัวอื่นออกมาปล่อยขายหรือไม่นะครับอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกัน แต่ในวันนี้เนี่ยเรามากับตัวหลักของงานดีกว่านะครับอย่างตัวของเจ้า Shin Getter Robo Dragon นะครับซึ่งเจ้าตัวของ moderoid Shin Getter Robo Dragon ตัวนี้เมื่อประกอบเสร็จแล้วจะมีหน้าตายังไง และมีลูกเล่น accessory อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับ moderoid shin getter robo dragon และนี่คือหน้าตาของเจ้า moderoid shin getter dragon เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ โดยในส่วนของเจ้าตัว shin getter dragon นะครับ ก็คงต้องบอกเลยนะครับว่าผมชอบเจ้าตัวนี้มากๆ เนื่องจากว่าในส่วนของตัว body ที่มีความล่ำกว่าตัว Shin Getter และรวมถึงในส่วนของใบหน้าที่มีความใหญ่กว่าทำให้เราสามารถมอง detail ใบหน้าของตัวหุ่นได้ชัดขึ้น ซึ่งทำให้ผมเนี่ยสามารถถ่ายรูปเจ้าตัวนี้ได้สวยขึ้นนะครับ แล้วก็พอผมเอามาลองอัดผ่านกล้องแล้วต้องบอกว่าเรามองเห็น detail ใบหน้าได้ครบกว่าตัวของ Shin Getter นะครับ และในส่วนของการประกอบเจ้าตัวของ shin getter dragon เนี่ยก็คงต้องบอกเลยนะครับว่าในส่วนของ body ทั้งหมดนะครับก็จะประกอบคล้ายกับตัวของ Shin Getter และ Getter ทาราแต่ในส่วนของช่วงหัวเนี่ยก็จะมีความยากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นส่วนที่เราต้องระวังค่อนข้างเยอะ เนื่องจากส่วนหัวของเจ้า shin getter dragon เนี่ยมันเป็นส่วนที่มีเขาเยอะนะครับ แล้วตัวเขาเนี่ยก็มีความบางระดับหนึ่งเลยนะ มันไม่ได้แข็งแรงนะครับ ถ้าให้ผมเทียบความบางเนี่ยก็เหมือนกับเขากันดั้มเลย แล้วก็ในส่วนจุดที่ผมค่อนข้างเสียว แล้วก็ประกอบได้ยากที่สุดเลยคือช่วงของไอ้เขาเล็กๆ ตรงด้านหลังหัวของเจ้า shin getter dragon ซึ่งในส่วนของพวกเขาพวกนี้นะครับมันจะต้องใช้เดือยแบบบางๆเสียบเข้าไปยึดช่วงหัวซึ่งเรียกได้ว่าการเสียบเนี่ยก็ไม่ได้เสียบแบบเสียบง่ายอะมันค่อนข้างต้องใช้แรงแล้วก็กำลังในการเสียบชิ้นส่วนเข้าไปนิดนึงจุดนี้เนี่ยก็ต้องขอบอกว่าเวลาประกอบก็ให้ระวังในส่วนของช่วงหัวไว้ให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่มีความบางค่อนข้างเยอะแต่ในช่วงอื่นนะครับหรือช่วง body ช่วงแขนอะไรต่างๆเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆจุดพวกนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับก็ลืมเกือบลืมแล้วก็พวกใบมีดนะครับระวังด้วยเพราะว่าพวกใบมีดต่างๆที่ติดอยู่บนตัวของเจ้า Shin Getter Dragon มันทำออกมาได้ค่อนข้างคมนะครับผมก็มีความแข็งแรงระดับที่สามารถฉีกเนื้อคนได้อันนี้ผมลองมาแล้วนะครับเดี๋ยวลงภาพ insert ให้ดูนะครับโอเคนะครับในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ในส่วน detail ก็ไม่ต้องพูดมากนะครับมันจัดมาเต็มอยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้ามไปเลยดีกว่าในส่วนจุดขยับของเจ้า Shin Getter Dragon ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับ ในส่วนของจุดขยับแรกนะครับผมช่วงหัวเนี่ยก็สามารถที่จะก้มนะครับมาข้างหน้าได้ขนาดนี้เงยไปข้างหลังได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็แน่นอนสามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ปกตินะครับแต่ว่าแนะนำว่าเวลาปิดเนี่ยจับเข่าตรงกลางนะเพราะว่ามันค่อนข้างแข็งแรงกว่าแขนนะครับสามารถยกขึ้นนะครับยกลงได้หนึ่ง step สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบนะครับในส่วนช่วงแขนเพราะว่าช่วงด้านหลังเนี่ยมันสามารถพับได้อย่างนี้ทำให้การหมุนแขนเนี่ยไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับอ่ะ กางแขนออกด้านข้างนะครับผมจะกางได้สุดๆนะครับสุดๆได้แค่นี้นะครับเนื่องจากว่ามันจะติดตัวของเกราะตรงนี้นี่มันเลยทำให้กางแขนได้น้อย ช่วงแขนนะครับต้นแขนเนี่ยสามารถหมุนได้รอบนะครับ แล้วก็ช่วงแขนเองก็สามารถหมุนได้เช่นกัน งอแขนเข้าข้างในตัวหุ่นนะครับสามารถงอได้สอง step ประมาณนี้เลยนะครับสามารถงอได้ขนาดนี้นะ ต้นแขนนะครับสามารถบิดหมุนได้ตามแกนด้านใน ช่วงเอวสามารถ ก้ม ได้ขนาดนี้นะครับช่วงเอวมันค่อนข้างติดนะเอวขยับได้ค่อนข้างน้อยนะครับไปข้างหลังได้สุดๆขนาดนี้และแน่นอนเอวซ้ายเอวขวาบิดซ้ายบิดขวาได้ปกตินะครับ เกาะช่วงเอวตามที่บอกนะครับว่าอ๋อไม่สิผมไม่ได้พูดเนาะเกาะช่วงเอวนะครับของ Shin Getter Dragon มันจะยึดไว้ด้วยแกนตัวเดียวทำให้เกาะช่วงเอวสามารถดึงขึ้นมาได้หนึ่ง step นะครับเพื่อให้ช่วงขาเนี่ยมันสามารถยกได้ขึ้นหรือยกขึ้นได้เพิ่มมากกว่านี้นะฮะ ช่วงขานะครับสามารถกางออกด้านข้างได้ ขนาดนี้นะครับสุดๆเลยขนาดนี้แล้วก็ สามารถยกขึ้น สุดๆสุดๆได้ขนาดนี้นะครับ งอขาเข้าข้างใน นะฮะได้ขนาดนี้และต้นขาสามารถหมุนได้นะครับ ข้อเท้านะครับ ในช่วงเท้าสามารถยกขึ้นยกลงได้ขนาดนี้ บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อเท้าหมุนได้นะฮะอ่ะบิดซ้ายบิดขวาได้ อ่าโอเค นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดขยับทั้งหมดของเจ้า Shin Getter Dragon นะครับผมก็ในส่วนจุดขยับเนี่ยคงต้องพูดว่ามันก็ยังคงทำออกมาได้ดีนะครับ เพราะว่าจุดขยับต่างๆของเจ้า Shin Getter Dragon ก็สามารถขยับจัดท่าได้นะครับ แต่ช่วงเอวเนี่ยมันจะค่อนข้างจำกัดกว่าพวกของ Shin Getter นิดนึง เพราะว่าตัวมันค่อนข้างตันนะครับ โอเค ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Accessory ของเจ้าตัว moderoid shin getter dragon ตัวนี้เลยดีกว่านะครับ ว่ามันมีอะไรมาให้บ้าง ซึ่งในส่วน Accessory เนี่ยผมขอพูดเสริมนิดนึงว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับในส่วนของ Accessory ของเจ้าตัว Shin Getter Dragon นะครับ ก็จะให้มาทั้งหมดด้วยกันตามนี้เลย ซึ่งในส่วนของอาวุธนะครับ มันก็จะมีตัวของ Double Tomahawk มาให้อันหนึ่งนะครับ ก็จะมีตัวแกนมาให้สองแบบคือแกนสั้นและแกนยาว อันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกให้ถือแบบไหนนะฮะ แล้วก็มีมือ มือนี้ก็จะมาทั้งหมดด้วยกันสามคู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของมือกำที่ติดกับตัวโมมือจับอาวุธนะครับ แล้วก็มือกางนิ้ว รวมแล้วทั้งหมดด้วยกันสามคู่สามแบบนะฮะ แล้วก็จะมีมือของเวอร์ชั่นอ่า Getter Cyclone ของ Getter Poseidon นะครับ ก็จะให้มาสองคู่อย่างนี้เลย นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ อ่า part ของโหมดจากัวเออ จากัวหรือว่าใช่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  Getter จากัวขออภัยนะครับลืม ก็คือจะเป็น part ของเจ้าตัว Getter จากัวนะครับ ก็จะมีตัว booster แล้วก็จะมีชิ้นส่วน part มือนะครับ มาให้สองแบบคือเป็น drill arm กับอาอาวุธทางมือทางด้านนี้นะครับหรือว่าเรียกมือขวาแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าเนี่ยมันจะเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าน่าจะเป็น อ่าไอ ไอ part อาวุธของไอตัวตัวจากัวแหละผมจำไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะให้มาทั้งหมดด้วยกันตามนี้ในส่วนของ accessory ทั้งหมดของเจ้าตัว Shin Getter Dragon นะครับ ซึ่ง ในส่วนของการเปลี่ยน part ของเจ้า Shin Getter Dragon นะครับ ก็จะมีการทำได้ทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ตัวของอาวุธเนี่ยผมขอไม่เล่นนะครับ เพราะว่าอาวุธเนี่ยการติดตั้งก็เหมือนกับพวกของ Shin Getter ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะขอเล่นแค่ในส่วนของ part ของตัว Getter Poseidon และตัวของ Getter Jaguar เท่านั้นนะครับอ่ะ มาดูในส่วนของการเปลี่ยน part กันนะครับผม ในส่วนของ ชิ้นแรกนะครับก็เริ่มจากตัวของ Getter Jaguar นะครับผมก็การเปลี่ยน part ของ Getter Jaguar นะครับมันก็จะต้องดึงในส่วนของไอ้ปีกด้านหลังเนี่ยออกมานะ นะ นะครับนี่อย่างนี้ นะฮะ โอเคไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วก็ part แดงตรงนี้นะครับให้ดึงมาก่อน โอเค ฮะ อ่ะ แล้วก็ถอดแขนทั้งสองข้างออกนะครับก็อันนี้ผมแนะนำว่าเวลาเปลี่ยน part เนี่ยเราถอดแขนดีกว่าเพราะว่าถ้าเราไปใส่ในช่วงของช่วงแขนเนี่ยหรือว่างอแขนไปข้างหน้าเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันติดไอ้พวกหนามแหลมๆบนเนี้ยนะครับอ่ะโอเค ถอดออกนะครับอ่ะจากนั้นให้เรา ถอดช่วงมือออกเลยนะครับอ่า โอเคแล้วเราก็ มาดูซิว่าเราจะติดด้านไหนนะครับ อ่ะ แขนด้านนี้นะครับก็คือช่วงด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัว สว่านนะครับอันนี้ก็ให้เสียบตรงๆเข้าไปได้เลย นะฮะ อืมนี่นะครับแล้วก็เอาเสียบกลับเข้าไป อ่ะ แล้วก็ในส่วนของไอ้มือที่เป็นใบมีดตัวนี้นะครับก็ให้เราเสียบลงไปเลยนะครับโดยให้เอาไอ้แง่งๆเนี่ยขึ้น แนวนี้นะครับให้เป็นแบบนี้ตัว เรียกว่าอะไรให้เป็น อ่าให้เป็นแนวนอนแล้วกันอ่ะแล้วก็ให้เราเสียบนะครับซึ่งช่วงแขนของไอ้เจ้า Shin Getter Dragon เนี่ยมันจะมีรูข้างในเป็นตัวแกนรับของไอ้ตัวตัวนี้อยู่ละก็สามารถเสียบตรงๆเข้าไปได้เลยอย่างนี้นะครับ อ่ะเสียบไปตรงนะนี่อย่างนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเปลี่ยนปืนละ ต่อมานะครับก็คือการเสียบตัว booster เข้าไป ซึ่งตัว booster นะครับก็ให้เอา ตัวนี้เสียบเข้าไปโดยตรงนี้เลย อ่า โอเค อันนี้ก็จะกลายเป็น Shin Getter Dragon Jaguar Version นะครับ เออขออภัยผมจำชื่อได้ละขอโทษจริงๆครับผมมันชื่อว่าไลกาเวอร์ชันนะครับก็คือเป็นมือสว่านแล้วก็เป็นอาวุธขออภัยนะครับผมไม่จำจากัวจากไหนวะเออจากัวมันชื่อยานขออภัยขออภัยจริงๆนะครับท่านผู้ชมโอเค นะครับอ่ะก็จะเป็นตัวของไลกาเวอร์ชันแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับในส่วนของโหมดไลกาเวอร์ชัน อ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Getter Cyclone นะครับที่จะเป็นช่วงแขนนะฮะก็วิธีการประกอบเนี่ยก็ให้เราถอดช่วงตัว backpack ออก เพราะว่าไอ้นี่มันหนักนะครับแล้วส่วนเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยไปอ่าเสียบให้ตอนให้เห็นตอนถ่ายรูปนะฮะ อ่ะ แล้วให้เรายกแขนมาข้างหน้านะครับแขน ข้อต่อแขนค่อนข้างแน่น นะครับนี่นี่ อ่ะยกแขนมาอุ้ย แล้วก็ เราดึงแขนออก ทั้งคู่เลย นะฮะ จากนั้น เสียบไอ้ตัวเนี้ยเข้าที่ นะครับเก็บเสียบเข้าไปตรงๆเลยนะครับผม ดูให้ถูกก็ด้านซ้ายด้านขวา อ่ะเรียบร้อยนะครับพอเสียบเข้าไปแล้วก็จะเป็นเวอร์ชั่นของ Getter Poseidon นั่นเองนะครับในส่วนของการเปลี่ยน part ของเจ้าตัว Shin Getter Dragon ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสองรูปแบบตามนี้เลยนะครับก็หมดลงแล้วนะครับในส่วนของ Accessory การถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนจุดขยับแล้วก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเจ้าตัวของ Shin Getter Dragon นะครับต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังสรุปเกี่ยวกับเจ้าตัวของ moderoid Shin Getter Dragon แล้วรวมถึงชมภาพต่างๆของเจ้าตัว moderoid Shin Getter Dragon ได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว moderoid Shin Getter Robo Dragon หรือ Shin Getter Dragon ถือได้เลยนะครับว่ามันคือตัวปิดงานของ Line Getter ในซีรีส์ของ moderoid อย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ detail จุดขยับ Accessory หรือแม้แต่การประกอบตัวของมันขึ้นมาอะไรต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยมันทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยมีองค์รวมที่ผมอ่ะบอกเลยว่ามันครบมากๆเลยนะครับในส่วนของ moderoid Shin Getter Robo Dragon ตัวนี้นะครับที่ทำออกมาได้ดีมากๆซึ่งถือได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะดีมากเลยนะครับหากมันไม่มีข้อเสียเพียงข้อเดียวที่ผมได้อ่าระวังหรือว่าได้เจอระหว่างการเล่นหรือการประกอบของตัวมันขึ้นมาคือในเรื่องของส่วนของบะเขาตรงช่วงหัวต่างๆนั่นเองนะครับเนื่องจากความบางของเขาเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าความบางของมันเนี่ยเทียบเท่าได้กับเขาของพวกกันดั้มมันเลยทำให้ตัวช่วงหัวเนี่ยเราต้องระวังเป็นพิเศษเลยจุดนี้เนี่ยเลยทำให้เป็นข้อเสียเพียงข้อเดียวของเจ้าตัว moderoid Shin Getter Robo Dragon ก็คือเขาที่มีความบางเกินไปนั่นเองแต่ว่าจุดอื่นต่างๆนะครับทั้งข้อต่อการประกอบทุกอย่างโอเคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนของเจ้า moderoid Shin Getter Robo Dragon ตัวนี้ผมจะให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ นะครับหักแค่เรื่องเขาไปแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนนเท่านั้นนะฮะก็จบลงแล้วนะครับกับการรีวิว moderoid Shin Getter Robo Dragon หรือ Shin Getter Dragon นั่นเองซึ่งในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมคงต้องบอกเลยว่ามันเป็น Getter Robo อีกตัวหนึ่งเลยที่ควรค่าแก่การสะสมมากนะครับสำหรับแฟนๆซีรีส์ Getter ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปเนี่ยก็สำหรับใครที่รับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็ใครมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาให้ผมรับฟังรับอ่านได้เช่นเคยนะครับผมและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ